ท้องฟ้าสดใสมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดินไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะไปไหน แถวนี้ข้างทางจะเป็นที่ให้จอดมอเตอร์ไซค์ทั้งนั้นเลยค่ะ น่าจะเป็นการจอดรายวัน โอ้โห คนออกมานั่งกันเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ
This is me, my name, Petch from Thailand. I currently go back and forth with Indonesia. Oh, my life in the bus. Thank you for support me. Let's enjoy.
ความตั้งใจในการเดินทางวันนี้คืออยากนั่งรถไฟเล่นนะคะ ออกต่างจังหวัดเริ่มต้นจากตัวเมืองจาการ์ตาค่ะ มุ่งหน้าสู่โบโก ทั้งหมด สิบเจ็ด สถานีจ่ายไป หกพัน รูเปียค่ะ เป็นรถไฟมีแอร์นะคะ พื้นสะอาดมาก เพชรจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆนะคะ เหมือนเรานั่งรถไฟจากสถานีดอนเมืองไปอยุธยาค่ะ
ตื่นเต้นค่ะ แล้วพนักงานก็ฉีดพื้นค่ะ กำลังทำการ ฉีด ถูพื้น ทำความสะอาดแบบจริงจังค่ะ อย่างหนึ่งที่เพชรสังเกตความแตกต่างระหว่างประเทศไทยกับอินโดนีเซียก็คือ อินโดนีเซียเช็ดกระจกเนียบกว่าประเทศไทยเยอะจริงๆ เมื่อสองวันก่อนในกรุงเทพไปนั่งร้านกาแฟร้านหนึ่ง ร้านดังๆเนี่ยค่ะ กระจกแบบเป็นคราบไปหมดเลย แล้วก็ไปขึ้นรถไฟที่บางซื่อก็เป็นคราบ แต่กระจกที่อินโดนีเซียในห้างหรือว่าตึกหรือว่ารถไฟ เขาเช็ดกระจกเนียบมากค่ะเพื่อนๆ เดินง่ายมากเลยค่ะ เดินสะดวกมากเลย แล้วก็เป็นเคเบิลแบบนี้นะคะ ไม่มีความรู้เรื่องรถไฟไม่สามารถพูดได้ว่าเป็นรถไฟใช้อะไร ตอนขึ้นรถไฟนะคะ เจ้าหน้าที่จะบอกให้ใส่หน้ากากค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เดินออกมาจากสถานีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รู้สึกถึงความสะอาดสะอ้านมากค่ะ ดูพื้นค่ะเพื่อนๆ สะอาดมากเลยอะ แล้วก็ทำทางแบบให้คนสายตาไม่ดีเดินได้ด้วยนะคะ ว้าว ครั้งแรกเลย ตอนนี้ฝรั่งหายจากสายตาไปแล้วนะคะ มีร้านอาหารค่ะ มีร้านสะดวกซื้อ มี โอ้โฮ ร้านอาหารเยอะมาก ไปค่ะ ไม่รู้จะไปไหน มีร้านค้าเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ร้าน ซี เอฟ ซี นะคะ เหมือน เค เอฟ ซี เลยค่ะ แต่เป็นของ โลคอล คนอินโดนีเซีย สถานีสะอาดใหม่ ป้ายใหม่นะคะ ไปละฝรั่งออกไปแล้วหนึ่ง พอออกมาก็เห็นคนเยอะนะคะ แต่ไม่ถึงกับวุ่นวาย เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ ดูเรียบง่ายดีนะคะ คนก็มารอขึ้นรถไฟก็ซื้อของกิน อย่างหนึ่งก็คือเขาทำที่นั่งไว้หน้าร้านอย่างนี้เลยค่ะ ร้านสะดวกซื้อร้านกาแฟร้านขนมปัง คือซื้อแล้วนั่งทานได้เลยอ่ะ รู้สึกถึงความ รีแลกซ์อ่ะ รู้สึกถึงความจัดเตรียมมีพื้นที่ไม่ต้องนั่งกับพื้น ไม่ต้องยืนกินนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้มีร้านกาแฟ ก็จัดเก้าอี้ไว้ด้านหน้าอย่างเงี้ยค่ะ เฮ้อ ดีจังเลยค่ะเพื่อนๆ ข้างนอกรั้วก็เห็นคนขายของแล้วนะคะ ขายอุปกรณ์โทรศัพท์ ขายกาแฟ กาแฟรถเข็น ขายของทอด แหม กำลังมองอยู่ นี่เป็นร้านสะดวกซื้ออีกร้านหนึ่งนะคะ ดูค่ะ มีโต๊ะให้นั่งนะคะ ซื้อแล้วก็นั่งทานได้เลย โอ้โห ดูลานจอดมอเตอร์ไซค์ค่ะเพื่อนๆ สองชั้นเลยค่ะ ที่จอดมอเตอร์ไซค์ บางคนก็เอามอเตอร์ไซค์มาจอดนะคะ แล้วก็นั่งรถไฟไปเข้าเมืองนะคะ ตอนนี้เราอยู่นอกเมือง อยู่จังหวัดโบโก ไปดูว่าข้างทางมีอะไรน่ากินบ้างค่ะ มีน้ำ อันนี้ไม่รู้อะไรนะเนี่ย แป้งทอด อู้ แป้งทอด เฮ้ย มีพริกวางด้วย เต้าหู้เหรอ? ฮัลโหล ทำอะไร ตอนนี้เดินอยู่ในโซนตลาดนะคะ หลังจากที่ออกมาจากสถานีรถไฟแล้วค่ะ ท้องฟ้าสดใสมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดินไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะไปไหน แถวนี้ข้างทางจะเป็นที่ให้จอดมอเตอร์ไซค์ทั้งนั้นเลยค่ะ น่าจะเป็นการจอดรายวัน มาเจอนี่แหละค่ะ สิ่งหนึ่งที่แตกต่างจากประเทศไทยแน่ๆก็คือ มีเป็นสถานีเลย พวกรถแกร็บ พวกรถโกไลท์ พวกแอปต่างๆอ่ะ สามารถมาจอดรับลูกค้าตรงนี้ได้เลยอะค่ะ จะบอกว่าเหมือนวินมอเตอร์ไซค์บ้านเราก็พูดได้ แต่เป็นการจองและจ่ายผ่านแอปเลยค่ะเพื่อนๆ Gojek Shuttle GoRide Bogor เป็นที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ของแอปเลยนะคะ ตรงนู้นเป็น Grab Bike Pick Up Point ฝั่งขวามือก็เป็น Grab Bike Pick Up Point ค่ะ ลูกค้าผู้หญิงเดินออกมานะคะ พี่ Gojek ก็กดรับตรงนี้เลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ไปกันเลย ตอนนี้เราอยู่โบโกนะคะเพื่อนๆ แต่เพชรเห็นรถบัสของที่นี่แล้วค่ะ เป็นแอร์เช่นกันค่ะ ใหม่สะอาดน่านั่งมากเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นั่งอยู่ เค เอฟ ซี ของอินโดนีเซียแล้วนะคะเพื่อนๆ ร้านนี้ดูสะอาดค่ะ ดูโมเดิร์น แต่ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้ เก้าโมงสี่สิบค่ะ เมนูจะเป็นเมนูเบรคฟาสต์เท่านั้น ไม่สามารถสั่งอาหารได้ตามที่เราต้องการนะคะ เราอยากกินไก่ทอดหรืออยากกินเมนูอื่นๆ ไม่สามารถสั่งได้ค่ะ เพราะว่า ตอนนี้มีเมนูแต่เป็นอาหารเช้าเท่านั้นค่ะ เป็นสองเซตนะคะ ก็จะมีไก่ มีเคบับ เบอร์เกอร์เหรอ What is it like? มีไข่ ตัวนี้เป็นโลนะคะ ข้างในนึกว่าจะเป็นไก่ เป็นเซตอาหารเช้าค่ะ แต่เป็นไข่ ไข่กับอะไรไม่รู้อะ ของฝรั่งก็เป็นไก่ทอดข้าว ไข่อะไร ไข่บดเหรอ จะเป็นโลกับกาแฟ หกสิบบาทรวมกาแฟนะคะ ของฝรั่ง โอ้โห แพงนะน่ะ expensive นะ ของฝรั่ง ลายไก่ อืม ก็นั่งรถไฟมาจากจาการ์ตานะคะ มาถึงก็เก้าโมงครึ่ง เก้าโมง กิน เค เอฟ ซี ก่อนเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ ออกจากสถานีมาเลี้ยวซ้ายมาค่ะ ฝั่งตรงข้ามเป็น เค เอฟ ซี กิน เค เอฟ ซี เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหลังเราก็จะเป็นสวนหย่อมเล็กๆค่ะ โอ้โห คนออกมานั่งกันเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ อากาศร้อนนะคะ ตอนนี้ สิบโมงเช้า แต่ผู้คนออกมานั่งกันใต้ต้นไม้แบบเยอะมาก ข้างๆเป็นตลาดนะคะ ตรงนู้นเดี๋ยวจะเดินไปดู คนออกมานั่งมาซื้อของเล่น มีไอติมขาย มีน้ำขาย เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ มีตลาดรอบสวนนี้เลย เดี๋ยวจะลองเดินรอบสวนนี้ดูนะคะว่ามีอะไรน่าสนใจมั่ง ทำไมคนถึงออกกันมานั่งแล้วก็มาเดินกันที่สวนนี้นะคะ มีคนถ่ายรูปนะคะ อันนี้รอบสวนของเมืองโบโกนะคะ ก็จะมีคนมานั่ง มีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยค่ะร้านนี้ โอ้ ขายก๋วยเตี๋ยว ฝรั่งตกล่องไปแล้วหนึ่ง อุ้ย อันนี้มีคนมาวาดรูปค่ะ อ้อ เป็นโฟมนะคะ แล้วก็เด็กๆมาวาดรูปกันค่ะ ใต้ต้นไม้ อ้อ What is this? มีรถคันเล็กๆด้วยนะคะ ต้องใช้ คิว อาร์ code สแกนเพื่อจะเช่า ร้านกาแฟ ร้านน้ำ โอ้ ร้านขายน้ำ S S S แปลว่าเย็นนะคะ น้ำแข็ง E S S น้ำแข็ง ลูกชิ้นเหรอ ลูกเล็กมาก นี่ อันนี้ แว่นตา ว้าว เป็นตลาดรอบสวนค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ จะมีแค่เสาร์อาทิตย์หรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจเลยนะ บรรยากาศให้นึกถึงตอนไหนเนี่ย ตอนเด็กๆอ่ะ ที่มีตุ๊กตาของเล่นแบบนี้ขายอ่ะ นี่ <laughs> You want to play this? ฮะ นี่ รถม้าหมุน ของเด็ก ความรู้สึกเหมือนงานกาชาดเหรอ หรืองานวัดอย่างเงี้ย ที่มีลูกบอลสีๆขายเยอะๆ มีรถของเล่นเล็กๆอย่างนี้ แล้วก็คนก็เข้าไปนั่งกันด้านในสนามนะคะ สนามนี้น่าจะเป็นลู่วิ่งค่ะเพื่อนๆ มีเครื่องออกกำลังกายแบบคนเล่นกันสนุกมากเลยอะ เครื่องไม่ว่างเลยนะ เครื่องไหนว่างอีกคนหนึ่งก็ขึ้นไปออกกำลังกายกันค่ะ โอ้โฮ ของกินเยอะเลยอะ มีร้านน้ำเล็กๆแบบนี้นะคะ จะบอกว่าเป็นสวนสาธารณะนะคะ แล้วคนก็ออกมา รวมตัวกันนะคะ มีตลาดรอบสวน เด็กเล่นว่าวค่ะ เล่นเครื่องบิน ผู้คนออกมานั่งข้างนอกเนี่ยเพื่อนๆ เยอะมาก คนเยอะมากตรงนู้น แดดก็เริ่มมาแล้วนะคะ แต่ผู้คนก็ทยอยมาเยอะเช่นกันค่ะ มีทางออกสถานีนะคะ มาสุก คนเยอะแล้วค่ะ เริ่มเยอะแล้ว มีไม่รู้คนมานั่งทำอะไรนะคะ นั่งรอรถไฟเหรอ มาสุกค่ะ ทางเข้าได้เวลากลับจาการ์ตาแล้วค่ะ พอเข้ามาสถานีนะคะ เราก็ต้องใส่หน้ากากค่ะเพื่อนๆ ไป เดี๋ยวลองแท็บ
เพชรซื้อบัตรมาจากสถานีที่จาการ์ตานะคะ สี่หมื่น รูเปีย ใช้ไปแล้ว หกพัน รูเปีย ค่าออกบัตร สามหมื่น เงินเหลืออยู่ในบัตรแค่ สี่พัน ไม่สามารถผ่านเข้าไปได้ค่ะ ต้องเติมเงินแล้วค่ะ มาดูการเติมเงินกันค่ะ วางบัตรลงไปในช่องนะคะ เลือกจำนวนเงินค่ะ ใส่เงินเข้าไป กดยืนยันค่ะ เรียบร้อย
ดูสะอาดมากค่ะ ตอนนี้เข้ามาในสถานีแล้วนะคะ ก็จะมีลาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลายค่ะ คราวนี้เราต้องมั่นใจนะคะว่าลายไหนเป็นลายที่เราจะกลับไปจาการ์ตา แล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าก็ไอ้ลายที่เรามานั่นแหละก็คือลายกลับ เพราะอันนี้มันเป็นสถานีสุดท้าย รถไฟไปต่อไม่ได้แล้วก็จะวิ่งหัวกลับไปที่เดิมค่ะเพื่อนๆ คนเยอะเลยค่ะ ยิ่งสายคนยิ่งเยอะนะคะ เอ้า you want to get this train? Okay, let's go. คนที่ออกจากรถไฟก็เดินสวนออกมานะคะ แล้วรถไฟเราก็เดินสวนไปค่ะ ดูวุ่นวายดูอยู่เหมือนกันนะคะ เรียบง่ายดีนะคะ รีแลกซ์อะ รู้สึกถึงความเข้าออกทางเดียวกัน คนเยอะมากตอนนี้ ทั้งคนเข้าแล้วก็คนออก เดินสวนกันแบบทางเดียวกันเลยอะค่ะ คนออกก็ขวามือ คนเข้าก็ซ้ายมือ คนเยอะ คนเยอะ จาการ์ตา จาการ์ตา Go find the seat. คือคนออกก็ออก คนเข้าก็เข้าทางเดียวกันเลยค่ะ ตอนนี้ขาเข้าเมือง อย่างที่เห็นว่าทุกเก้าอี้มีคนจับจองเรียบร้อยแล้ว ดูซิว่าเราจะได้ที่นั่งกันไหมนะคะ อู้ ขากลับคนเยอะ เราขึ้นลายที่แปดนะคะ ลายที่หกไม่รู้ไปไหนคนน้อย น่ะ ลายที่หกไม่มีคนเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นั่งรถไฟกลับเข้าจาการ์ตาค่ะเพื่อนๆ ดูลักษณะ การนั่ง
Sesaat lagi kereta tiba di stasiun Bojonggede.
ก็รู้แล้วว่ารถไฟเต็มค่ะ ไหล่ชนไหล่เลย ตอนนี้โชคดีนะคะ ขึ้นจากสถานีแรกเพชรได้ที่นั่ง ตอนนี้สถานีที่สองใครขึ้นมาก็ต้องยืนแล้วค่ะ ผ่านมาสามสถานีแล้วค่ะ ตอนนี้อยากให้เพื่อนๆเห็นสถานีของที่นี่นะคะ ดูสะอาดมากเลยค่ะ สไตล์ปูนสีขาว
ขากลับเข้าโบโกวิ่งสู่จาการ์ตานะคะ คนเยอะมากค่ะเพื่อนๆ คิดว่าบางคนก็กลับบ้านวันศุกร์นะคะ พอวันอาทิตย์ก็กลับเข้าไปทำงานที่จาการ์ตา ก็นั่งรถไฟรอบเที่ยงรอบบ่ายเนี่ยแหละค่ะ รอบเย็นเนี่ยกลับเข้าเมือง ดูสิคะ ตอนนี้หน้าเพชรเป็นปลากระป๋องกันเลยค่ะ
จะลงสถานีนี้ค่ะเพื่อนๆ ลงยากนิดนึงนะคะ
Stasiun berikutnya, Tebet. Next station, Tebet.
เทเทเบิลคนเยอะค่ะ
Periksa dan teliti kembali tiket serta barang bawaan Anda, pastikan tidak ada yang tertinggal di dalam rangkaian kereta. Stasiun Tebet, hati-hati pada saat melangkah, perhatikan antara celah peron.
This side โอ้เร็ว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 
Stasiun Tebet. Untuk keselamatan dan kenyamanan, silahkan gunakan underpass untuk menyeberang.
คนเยอะคนแน่นไป
Tiga dua tujuan Jakarta Kota, penumpang naik dan turun tujuan Jakarta Kota di masuk kota berikutnya berhenti di Duren paling belakang, penumpang tujuan
ลงจากรถไฟมาแล้วค่ะเพื่อนๆ ขากลับคนแน่นมาก แล้วก็เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้าร้อนมากค่ะตอนนี้ พอลงมาแล้วโอ้โหโล่งสบายเลยค่ะ เพราะว่าบนรถไฟคนแน่นแย่งกันหายใจประมาณนั้นนะคะ
Open there your bus, what they say they recommend you go on
โอ้ I follow you. You are my G P S. Tap the bus ค่ะ ว้าว สถานีสะอาดมาก โมเดิร์นมากเพื่อนๆ โอ้โห มีรถบัสอยู่ตรงนู้นนะคะ มีร้านอาหารอยู่ตรงนี้ มี Family Mart ป้ายแบบทันสมัยมาก ทางออกโมเดิร์น มีที่ล้างมือด้วยค่ะ โห ดีจังเลย ออกจากสถานีมาแล้วค่ะ ตอนนี้ ทางเดินเชื่อมต่อไปขึ้นรถบัสขึ้นแท็กซี่ มีรถตุ๊กๆด้วยค่ะตรงนั้น ซ้ายมือก็ขายของค่ะ นาฬิกามือสองมือสามมือสี่ โอ้ โอตัก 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 โอตักก็คือแป้งปิ้งห่อใบตอง
You belong.